แล้วพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ อินทสาราคูหาใกล้กรุงราชคฤห์ อินทสาราคูหาคูหาเนี่ยแปลว่าถ้ำ เรียกถ้ำอินทสาระ บางทีถ้าแปลเป็นไทยแปลกันไปแปลกันมาก็เรียกว่าถ้ำช้างน้าว ปัจจุบันก็มีอยู่ที่ตรงนี้ใครเคยไปยัง เสียดายตอนนี้ไปไม่ได้โควิด ถ้างั้นจะพาไป ไปที่ตรงเนี้ยที่ท้าวสักกะฟังธรรมดับโทมนัส แล้วไปแล้วมันจะได้ ดับเวทนาได้ ดับโทมนัสได้ เมื่อไปแล้วเนี่ย ทูลขอโอกาสที่จะถามปัญหา เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้วก็ท้าวเธอก็ทูลถามว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาค มนุษย์เทวดานาคครุฑคนชันคนทันทั้งหลายเป็นต้นเหล่านี้ ไม่ว่ามนุษย์เทวดาสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ต้องการที่จะอยู่ด้วยความเป็นสุขปราศจากศัตรูปราศจากอุปสรรคอันตราย ไม่ต้องการให้มีความเดือดร้อนกังวลใจใดๆเลย ต้องการจะพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นแต่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น กลับไม่ได้สมปรารถนา กลับมาเจอปัญหาตลอดเวลาต้องประสบความทุกข์ความเดือดร้อนกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ว่างั้นเถอะ อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยเป็นต้นเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสในเรื่องนี้แหละในสักกปัญหสูตร บอกว่าหมู่สัตว์ทั้งๆที่มีความปรารถนาอยากจะสามัคคีกันปองดองกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ต้องการให้โทมนัสเวทนามันเกิดเนี่ย แต่ทำไมมันดับโทมนัสไม่ได้ดับความทุกข์ใจไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาใคร
ปัญหาพวกเรา
ท้าวสักกะดับปัญหานี้ได้หมดหรือยัง ดับหมดแล้วเหลือพวกเรานี่แหละ ใช่ไหมล่ะพวกเรายังดับโทมนัสไม่ได้นะเนี่ย จริงๆปัญหานี้เป็นปัญหาพวกเราเลยเนี่ย ว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราเนี่ย ดับไม่ได้ดับโทมนัสไม่ได้ เรายังมีความทุกข์ใจอยู่ยังมีความเสียใจอยู่ยังมีความเศร้าโศกอยู่ มันยังมีความกังวลใจอยู่มีความไม่สบายใจอยู่อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัย เพราะงั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ดูก่อนท้าวสักกะ เพราะลิษยาและตนีนี่แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อลิษยาและตนีมีความขัดแย้งก็มี ความทะเลาะกันก็มีความบาดหมางก็มีความทุกข์ใจก็มีถ้าลิษยาและไม่มีโทมนัสมันก็ไม่มีเมื่อโทมนัสไม่มีการผลักออกมาเป็นความ ขัดแย้งกันประทุษร้ายกันเบียดเบียนกันก็ไม่มีฉะนั้นลิษยาและตนีจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกิดความขัดแย้งให้เกิดโทมนัสจากโทมนัสก็ผลักออกมาเป็นความประทุษร้ายกันเบียดเบียนกัน เอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็ไม่สามัคคีกันไม่ปองดองกันไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนี่ไอริษยาและความตระหนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้ จบไหมแค่นี้ เราเห็นแล้วว่าอ๋อโทมนัสเนี่ย ไอริษยาและตนีเนี่ย มันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกับโทมนัส เกิดร่วมกับโทสะ เกิดร่วมกับความเครียด ไอ้นี่คือเหตุปัจจัยของความเครียดนี่เหตุปัจจัยของความกลุ้มนี่เหตุปัจจัยของความทุกข์ ถ้าตราบใดยังมีทุกข์ยังมีริษยาและตนีอยู่เนี่ยทุกข์โทมนัสก็เกิด เมื่อทุกข์โทมนัสเกิดมาเบียดเบียนในใจขึ้นมาก็ผลักออกมาเป็นการทะเลาะกันขัดแย้งกันเบียดเบียนกันประทุษร้ายกันแล้วก็ไม่ปองดองไม่สามัคคีกันใช่ไหม ถามต่อไหม เริ่มเห็นได้ยังอ๋อไอเหตุปัจจัยที่ทำให้โทมนัสในใจความทุกข์ในใจโทสะในใจเกิดขึ้นไอ้ริษยาและตนีเป็นเหตุเนี่ย เป็นเหตุ เวลาเราจะ เข้าไปรู้ความจริงของกระแสชีวิตต้องไปเจาะให้เห็นไหม ว่าอยู่ๆเราบอกโอ้ทำไมเราต้องโกรธเนี่ยทำไมเราต้องเสียใจทำไมเราต้องทุกข์ใจขึ้นมา เพราะริษยา เวลาเห็นคนอื่นได้ดีแล้วมันเครียดเคยเป็นไหม ถ้ารู้ว่าคนอื่นจะมาได้ดีกว่าเราก็เครียดก็กุ้ม ไม่ต้องอะไรหรอกเนี่ยเคยไหมฟังธรรมะแล้ว รู้สึกเราฟังไม่เข้าใจคนอื่นฟังเข้าใจแล้วกุ้มอ่ะ เครียดเนี่ย ทำไมคนนั้นเข้าใจแต่ทำไมเราไม่เข้าใจ อ่าริษยากินซะอีก แล้วเวลาเกิดความเข้าใจขึ้นมาแล้วเนี่ยว่างั้น ก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจเหมือนเรา ใช่ไหม เออเนี่ยมันขนาดนั้นนะนะไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจอย่างเราเราเท่านั้นอยากจะครอบครองความเข้าใจไว้คนเดียว ตนีตนีความเข้าใจ เวลามีความเข้าใจแล้วเวลามีคนมาบอก หวง ไม่อยากบอก เรารู้ไอ้เจ้านี้มันฉลาดเนี่ย ถ้าเราบอกมันนิดหน่อยมันจะฉลาดมากกว่าเราเลยอ่ะ ยังจะบอกไหมเนี่ย บอกไม่บอก บอกโอ้ถ้าบอกปุ๊บมันฉลาดมากกว่าเราเลยเรานี่กว่าจะได้กว่าจะเข้าใจแทบแย่เหนื่อยก็เหนื่อยฟังก็มาตั้งนานแล้วตั้งเจ็ดแปดเดือนแล้ว ยังไม่เข้าใจเลยไอ้เจ้านี้ถ้าบอกมันแค่นิดเดียวมันเข้าใจแล้วมันทะลุทะลวงพรวดหมดเลยเนี่ยยังจะบอกไหม จะทุ่มเทในการบอกไหม ตนีหวง เห็นไหมขนาดนั้นเลยนะขนาดว่าโอ้โหเราประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยว่างั้นเถอะ ถ้าบอกปุ๊บเนี่ยจะโอ้โหมันจะเข้าใจแล้วมันจะ นำหน้าเราเลยจะเป็นที่พอใจของคนอีกเยอะมากโอ้โหริษยากินอีก <coughs> ตนีด้วยริษยาด้วย นี่ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลย เราเริ่มรู้เห็นว่าอย่างว่า เหตุของโทมนัสเวทนา เหตุปัจจัยของโทมนัสเวทนาคือ ริษยาตนี ริษยาและตนี ทีนี้ไอ้ความหวงเนี่ย อิสสา สภาพของอิสสามีความเป็นไปในการตรงกันข้ามกับอะไร ริษยาตรงกันข้ามกับอะไร ตรงกันข้ามกับมุทิตา คนที่มีริษยามากๆแปลว่ามุทิตาเขาไม่เป็น พอยินดีเขาไม่ได้ พอเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเห็นคนอื่นได้ดีเห็นคนอื่นมีทรัพย์มากกว่าเห็นคนอื่นแข็งแรงกว่าเห็นคนอื่นฉลาดกว่า เห็นคนอื่นเดินไวกว่าเห็นคนอื่นร่างกายดีกว่าสุขภาพดีกว่าอะไรก็แล้วแต่มันรู้สึก มุทิตากับเขาไม่ได้ พอยินดีกับเขาไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ไอ้ตรงนี้แหละ ซึ่งเป็นสภาพความยินดีพอใจในความดีของคนอื่นมันเกิดไม่ได้ฉะนั้น ผู้ใดที่มีอิสสาสังโยชน์ เครื่องผูกคืออิสสาริษยาเนี่ยเป็นประจำแล้วอิสสานี่แหละจะทำให้เกิด จะทำให้ความดีของผู้นั้นในภพต่างๆ ค่อยๆลดลงลดลง ฉะนั้นเวลาถ้าเรามีอิสสามากๆพบคุณความดีของเรามันจะลดหรือจะเพิ่ม ลด ลด ฉะนั้นเป็นเหตุแห่งการแตกสามัคคีด้วย ถ้าใครต้องการอยากแตกสามัคคีก็ให้ริษยาเกิดเยอะๆแล้วเราจะรู้สึกว่าหมั่นไส้เขา แล้วรู้สึกอึดอัด เคยไหมเจอหน้าคนนี้ทีไรรู้สึกอึดอัด ไอ้คนคนนี้เวลามันพูดทีไรก็พูดเก่งๆมันมาทีไรหน้าตามันก็ดีกว่าเรา พอมา พอมาทีไรมีแต่คนสนใจคนนี้ ถ้าคนคนนี้ไม่มาเรายังพอเด่นบ้างนะถ้าคนนี้มาปุ๊บเนี่ยไอ้ คนก็หันไปมองคนนี้หมดเลยริษยากินเนี่ย เพราะอะไรพอยินดีไม่ได้ ยินดีด้วยไม่ได้นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ นี่นี่เป็นไปลักษณะนี้ทำให้เกิดความแตกสามัคคีอันนี้เป็นสังโยชน์เครื่องผูกมัดสัตว์ให้ตกอยู่ในความลำบากเดือดร้อนด้วยประการนี่ประการที่หนึ่งใช่ไหม นี่เครื่องผูกมัดสัตว์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็บอกท้าวสักกะว่าเนี่ยเครื่องผูกมัดคือตัวริษยา เครื่องผูกมัดอีกตัวหนึ่งก็คือตนี ความหวงแหนในทรัพย์และคุณสมบัติหรือคุณความดีของตนเองเนี่ย ไม่ต้องการเผื่อแผ่ให้กับใคร มัจฉริยะไม่ต้องการสละไม่ต้องการให้ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมไม่ต้องการให้ทั้งนั้นถ้าเป็นของตนเองยึดถืออยู่แล้วเนี่ยหวง มีเยอะไหมตัวนี้มีเยอะกันไหมเนี่ย หวง ถ้าจะให้ก็ให้แบบมีเงื่อนไขด้วยนะ ให้แบบมีเงื่อนไขไม่ใช่ให้เพื่อจะละมัจฉริยะนะ ให้เพราะ มีมัจฉริยะ ให้เพราะถูกมัจฉริยะมันมันเล่นงาน สภาพของมัจฉริยะเนี่ยมีความเป็นไปตรงกันข้ามกับอะไร ฮะมัจฉริยะตรงกันข้ามกับอะไร
การให้อโทสะอโลภะ
จาคะ
อโลภะ
มัจฉริยะตรงข้ามกับจาคะมันสละไม่ได้ สละทิ้งความโกรธก็ไม่ได้สละทิ้งความโลภก็ไม่ได้สละทิ้งความหลงก็ไม่ได้ จะรักษาไว้ยึดติดไว้สละทรัพย์ข้างนอกก็ไม่ได้สละ ไม่เห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะ จาคะ ตรงกันข้ามมันหวงแหน หวงแหน เป็นสภาพที่ถ้าจาคะเขาไม่หวงเขาสละ ฉะนั้นผู้ใดมีมัจฉริยะสังโยชน์ เครื่องผูกคือความตนี ครอบงำเป็นประจำแล้ว มัจฉริยะนี้ก็จะทำให้ผู้นั้นได้รับผล ในภพต่อต่อไปเป็นเป็นยังไง คนมัจฉริยะ จะ ในภพต่อต่อไปก็จะไม่มีคนยกย่องสรรเสริญ ขาดคนอุปการะ คนมัจฉริยะจะเป็นแบบนี้ ขาดคนอุปการะ ฉะนั้นมัจฉริยะ สำหรับในปัจจุบันนี้ทำยังไง คนที่มีมัจฉริยะมากๆก็จะเสื่อมจากลาภเสื่อมจากยศเสื่อมจากความรู้เสื่อมจากบริวารนี้เป็นสังโยชน์เป็นเครื่องผูกด้วยเนาะ ทำให้เกิดความลำบากพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสบอกว่า เท้าเธอมีความชื่นชมว่าก็บอกว่าบัดนี้ข้าพระองค์ ได้ความสว่างแล้ว จากความสงสัยในปัญหาแล้วแต่ข้าพระองค์อยากจะทูลถามต่อไปว่า มัจฉริยะอิสาและมัจฉริยะความ ริษยาและตนีเนี่ย มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด พระพุทธเจ้าบอกดู